สวัสดีค่ะ ช่องป้าคนสวนเล่าเรื่อง คลิปนี้ป้าจะมาเล่าเรื่อง เมื่อวานซืน เมื่อวาน วันนี้ และพรุ่งนี้นะคะ การเล่าของป้าคลิปนี้จะเป็นการเล่าให้มองเห็นภาพนะคะ บางครั้งภาพวิดีโออาจจะไม่ตรงกับการพูดของป้าสักเท่าไหร่นัก แต่ให้จินตนาการตามป้าไปนะคะ ถ้าท่านใดที่อยากฟังชอบฟังเสียงป้าหรือได้เข้ามาในช่องป้านะคะ จะเป็นการเล่านะคะ การเล่าของเด็กๆคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ไปเป็นนนสทบหรือเต็มๆก็คือ นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่28 ปี 67 นั่นเองค่ะ ก็เป็นลูกชายคุณป้านี้แหละค่ะ ป้าก็ได้ประติดประต่อภาพวิดีโอและความทรงจำที่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะ ที่ป้าได้ไปส่งลูกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ก็แคปชั่นของป้านี้ก็จะเป็นว่าเมื่อวานซืน เมื่อวานวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ 1ค่ะ เมื่อวานซืน เมื่อวานซืนก็คือก่อนเมื่อวานนี้1วัน อันนี้เป็นการอุปมาอุปไมยของป้านะคะ 1 เมื่อวานซืน เมื่อวานซืนคือก่อนเมื่อวานนี้1วัน นี่คือการอุปมาอุปไมยนะคะ เขายังเป็นเด็กดื้อ เรียนไม่จบม.6 ได้วุฒิการศึกษาแค่ม.3 มาเกรดต่ำเตี้ยเลียดิน หลายคนที่ปรามาสและดูถูกดูแคลนเอาไว้ ดูถูกเอาไว้เยอะค่ะ เพราะมองไม่เห็นอนาคตของเด็กคนนี้เลยนะคะ คือถ้าใครมีลูกสาวนี่ไม่อยากได้เป็นลูกเขยก็ว่างั้นนะคะ ก็หลายคนที่มีลูกเหมือนป้านี้ก็อาจจะคิดเหมือนกัน แล้วก็อาจจะถูกดูถูกดูแคลนสบปรามาสอะไรกันไว้ ก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะคะ เป็นแรงผลักดันให้เรานะคะ การที่มีคนดูถูกดูแคลนเรา เราไม่ต้องโกรธตอบค่ะ เราเอาความดูถูกนั้นมาเป็นพลังเพื่อสร้างให้เรามีกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะสู้ต่อไปและทำดีให้ได้นะคะ ทีนี้มาข้อ2นะคะ 2ก็คือ พอมาเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นั่นก็คือ ก่อนวันนี้1วันนั่นเองนะคะ แม่พ่อขอให้เขาไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์ เมื่อตอนนี้อายุครบได้เกณฑ์ทหารแล้วคือ 20 ปีบริบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องขอให้เขารอจับใบดำใบแดงค่ะ เขาก็พร้อมและเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์นะคะ ทหารเกณฑ์นี้ก็คือ2ปี 2 ปีที่ลูกชายอยู่นะคะ ก็ขณะที่2ปีอยู่นั้นก็จะได้เรียนกศน. ซึ่งในค่ายก็จะสนับสนุนเรื่องนี้ให้กับพลทหารทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนเลยที่เข้าไปที่ยังเรียนไม่จบม.3 ไม่จบม.6 ก็จะได้เข้าเรียนกศน.ในการศึกษานอกโรงเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนลูกชายของป้านะคะ เขานี้ก็ได้อยู่2ปีและก็เรียนต่อเพื่อจะให้ได้วุฒิเทียบเท่ากับม.6 อยากจะไปสอบนะคะ สอบนนสทบ หรือนักเรียนนายสิบนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ยังเรียนไม่จบหน้าใน2ปีนั้น เขาก็เลยอยู่ต่ออีก10เดือน ต่อจาก2ปีตามเกณฑ์อยู่แล้วนะคะ พอเข้าปีที่2ของการเป็นทหารเกณฑ์ เขาก็ได้เข้าสอบเพื่อเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ที่คำย่อว่านนสทบ ปี 2566 ตอนนั้นวุฒิเทียบเท่าม.6 ของเขายังไม่ได้ แต่ทางศูนย์กศน.ได้ออกใบรับรองการเรียนให้เพื่อไปสมัครสอบในครั้งนั้น แต่การสอบไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ และวุฒิการศึกษาเทียบเท่าม.6 เขาก็ยังไม่ได้ค่ะ จากนั้นเขาจึงสมัครใจนะคะ อยู่ต่อเป็นทหารเกณฑ์อยู่ต่ออีก10เดือน คือทางค่ายเนี่ยก็อนุมัตินะคะในการอยู่ต่ออีก10เดือนได้ คืออยู่ได้นะคะ เพื่อรอเรียนนะคะ เพื่อรอให้ได้วุฒิม.6 ที่มาจากกศน.และเพื่อจะสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกอีกครั้ง ในปี 2567 ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ ส่วนวุฒิการศึกษานั้นนะคะ ก็ได้รับเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 หวิดวิวมากเลยนะคะ เพราะเดือนมกรานี้ก็ได้ไปสอบแล้วนะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะใฝ่ด้วยความพยายาม ผลจึงสำเร็จ เขาได้วุฒิเทียบเท่าม.6 จากกศน.เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกเมื่อเดือนพฤศจิกายน พร้อมกับในปีนี้ พ.ศ. 2567 เขาก็สอบติด นนสทบ ปี 67 รุ่นที่ 28 เป็นผลสำเร็จได้อย่างใจที่เขาต้องการและอย่างที่พ่อและแม่ต้องการเช่นเดียวกันค่ะ 3. วันนี้ พอมาวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ล้อรถตู้หมุนตอนประมาณตี 5กว่าๆเพื่อเดินทางปลายทางคือโรงเรียนนายสิบทหารบก ณ ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎ เลขที่ 8 ถนนเพชรเกษม ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา 12:29 น.เขาถึงสถานที่รายงานตัวที่ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎ จริงๆแล้วนะคะ เราถึงและแวะทานข้าวกันที่หาดชะอำกินข้าวเช้านะคะ ถึงตอนประมาณ 10:03 น.ค่ะ เพราะเวลาที่จะต้องเข้ารายงานตัวนะคะ เป็นช่วงบ่ายโมงถึง5 โมงเย็น เราก็ใช้เวลาในการเดินทางพอเหมาะพอเจาะพอดิบพอดีค่ะ ขณะที่เดินทางป้าจะเริ่มบันทึกภาพและวิดีโอ ตอนแรกเลยที่ช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียรค่ะ ขณะที่รถอยู่บนถนนต่างระดับ นั่งชมวิว เห็นสะพานแขวนนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์แถวนั้น ซึ่งนานมากมากจริงๆค่ะ ที่ป้าไม่ได้ผ่านมาทางนี้เลย เมื่อก่อนป้าก็จะวิ่งเส้นทางนี้อยู่เป็นประจำเช่นกัน จะว่าไปก็ประมาณสัก 20 ปีได้แล้วมั้งเนาะจากกันมาตรงนี้นะคะ ขาไปโชเฟอร์พาเราผ่านเส้นทางบางนาตราดนะคะ ผ่านบางบอนบางขุนเทียน ผ่านสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ใช่ไหมฮะ ผ่านอัมพวาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นเส้นทางด้านนั้น แต่ว่าเขาจะเรียกเป็นเส้นทางอะไรป้าไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะทุกท่าน ก็เอาเป็นว่าแล้วก็ผ่านวังมะนาว จึงจะเข้าจังหวัดเพชรบุรี ถึงเวลา 10:03 น.เราแวะหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อทานข้าวเช้ากันค่ะ และก็นั่งพักผ่อนพักรถที่ชายหาด แต่วันนี้อากาศร้อน ท้องฟ้าหลัวทะเลสีหม่นๆ ท้องฟ้าหาเมฆไม่มีเลยสักก้อนค่ะ พักพอหายเหนื่อย จากนั้นเราก็เดินทางต่อ เพื่อเข้าไปที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดหมายปลายทางของเราก็คือค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎ ซึ่งโรงเรียนนายสิบทหารบกปัจจุบันนี้ ก็อยู่ในค่ายนี้นี่เองค่ะ เราถึงเวลา 12:29 น.ค่ะ เวลาพอเหมาะพอดี เช่นเดิม พอถึงสถานที่เราก็พากันเข้าพบผู้ค้ำประกัน ซึ่งเดินทางมาก่อนหน้าเราแล้วค่ะ จากนั้นก็จัดเตรียมเอกสารของนักเรียนและคนค้ำประกัน เข้าคูหากรอกเอกสารคือจัดเรียงเอกสารเช็คเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ โดยสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขามีอยู่ในคูหาที่เห็นในภาพนะคะ นักเรียนนายสิบทหารบกหรือว่า นนสทบรุ่นที่ 28 ปี 2567 นี้ ก็จะต้องเข้ารับการตรวจปัสสาวะ เพื่อหาสารเสพติดอีกครั้ง ถ้าใครเป็นสีม่วงก็คงจะไม่ได้ไปต่อนะคะ หลังจากผ่านขั้นตอนนี้เรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนทำสัญญาและค้ำประกัน ซึ่งนักเรียนนายสิบที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว ก็จะเข้าไปทำสัญญากับคนค้ำประกันได้ ส่วนนักเรียนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ต้องมีผู้ปกครองเข้าไปเซ็นรับรองด้วยค่ะ ส่วนลูกชายป้าไม่ต้องค่ะ ลูกชายอายุ 23 ปีแล้วนะคะ เมื่อผ่านขั้นตอนนี้เรียบร้อย ผู้ค้ำประกัน เขาก็ขอตัวกลับก่อนค่ะ โชคดีที่เขาเดินทางมาเอง จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานานอยู่กับเรา ถ้ามาด้วยเราก็คงจะหนักใจแย่เพราะว่าเรากลับเย็นค่ะ เพราะมีขั้นตอนที่จะต้องอยู่อีกหลายขั้นตอนเชียวค่ะ ต่อจากขั้นตอนนี้นะคะ เขาก็จะให้นักเรียนไปเลือกกองร้อยค่ะ ตอนเลือกกองร้อย เดี๋ยวฟังเสียงสดกันในภาพวิดีโอเลยนะคะ
ดีใจใช่ไหมครับแม่ โอ้โหแล้วก็หมวดผานไม่อยู่ แม่ดีใจได้เลยต้องสามหมื่นแม่เตรียมตัวได้เลยนะครับ
โอ้เกิดวันที่ 5ได้หมายเลข 5ด้วย
เอาละครับร้อยจระเข้ และคนที่5ในการจับฉลากเข้าสู่กองร้อย และกองร้อยที่ได้คือ 1,102นะครับร้อย และเขาหายไปพักและตอนนี้เขากลับมาแล้ว และเขาก็กลับมาแล้วจริงๆคุณนายบอกหายไปดูหมดแต่คุณยายเครียดเลยนะครับ และกองร้อยที่9ในการจับฉลาก ในลำดับที่9ในการจับฉลากเข้าสู่กองร้อยและกองร้อยที่ได้คือ1,101ร้อยกระทิงสัญลักษณ์ธงเป็นสีเหลืองนะครับมีรูปสัตว์เป็นกระทิงอยู่ตรงกลาง และคนที่10ในการจับฉลากเข้าสู่กองร้อยและกองร้อยที่ได้คือ 1,201นะครับร้อยจงอางจะถูกกำแพงให้แดงไว้ก่อน และคนที่11ในการจับฉลากเข้าสู่กองร้อย และกองร้อยที่ได้คือ 1,302นะครับร้อยเลียงผา สัญลักษณ์ธงเป็นสีเขียวนะครับมีรูปเลียงผาอยู่ตรงกลางและคนสุดท้ายในการจับฉลากเข้าสู่กองร้อยชุดที่24และกองร้อยที่ได้คือ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
รบกวนครูกองร้อยนะครับเสร็จแล้วดำเนินการส่งนักเรียนของท่านครับออกเดินข้างเลยนะครับชุดต่อไปกำลังมานะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ ไป โอ้โห เจริญเจริญลูกครับครับครับ ครูรอละ
ธงเป็นสีฟ้านะครับรูปสัตว์รูปสิงโตอยู่ตรงกลาง
ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะ
คนที่3ในการจับฉลาก เข้าสู่กองร้อย ชุดที่25
เข้าไปไงได้ไหม
และกองร้อยที่ได้
ด้วย
ข้าวไหมครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองเนี่ยซื้อข้าวกับน้ำให้นักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรถมารับตรงนี้ให้ผู้ปกครองเนี่ยไปรอที่สโมสรแล้วนักเรียนจะเดินตามไปครับ
รอที่สโมสรนี่เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวรถจะไป
รถกอล์ฟใช่ไหมโอ้ได้ค่ะ
ใช่ครับ
นักเรียนกลับบ้านเอาแม่เรียนดีกว่า
จ้ะเดี๋ยวไปรอตรงนั้นเลยโอเคค่ะ
ใจมากเลย
หลังจากผ่านขั้นตอนการเลือกกองร้อยแล้ว ทางโรงเรียนจะพานักเรียนนายสิบทหารบก ไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรวจหาลายสักตามร่างกายด้วย ใช้เวลาพอสมควร ส่วนผู้ปกครองก็จะได้ไปนั่งรอที่สมาคมหรือว่าสโมสรอะไรนั่นที่ป้าพูดนะคะ และทางโรงเรียนให้ผู้ปกครองสามารถซื้ออาหารไว้ให้นักเรียนทานได้ค่ะ เพราะว่าคิดว่าคงจะหิว อีกอย่างเมื่อเช้านี้ก็กินน้อยนะ คงจะตื่นเต้นค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คือเข้ากองร้อยที่เลือกได้ ทางโรงเรียนจะเอาอนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปส่งถึงกองร้อยหรือที่พักได้เลยค่ะ แต่ว่าป้าไม่ได้และลูกหลานที่พากันมาส่งน้องเขานะคะ ไม่ได้อยู่ส่งเขาจนถึงตอนเข้ากองร้อย เพราะว่ากลุ่มสุดท้ายของลูกชายป้านี้ จะเริ่มเข้ามาเหมือนประถมนิเทศนะคะ ตอน 18:30 น.แล้วเสร็จจากเหมือนประถมนิเทศนี้แล้วถึงจะเข้าไปกองร้อยค่ะ ก็เลยไม่ได้อยู่ส่งลูกนะคะ เพราะว่าเราเดินทางไกลนะคะ เราจะต้องเดินทางกลับ เราจะเดินทางกลับประมาณเวลา 17 นาฬิกานะคะ ก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ คุยกับเขาแล้วบอกเขาเขาเข้าใจนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาได้ผ่านการเป็นทหารเกณฑ์มาแล้ว เราต้องแยกกันอยู่มาตั้ง2 ปี 10 เดือนแล้วนะคะ คือรับได้แต่อันนี้มันจะไกลกว่า เพราะว่าค่ายที่อยู่ก็คืออยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่ตอนนี้ต้องมาอยู่ต่างจังหวัดก็คือถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะ ก็เราก็จะต้องเริ่มเดินทางนะคะ ก็5 โมงกว่าๆแต่ก่อนจะเริ่มเดินทางเราจะแวะไปที่อุทยานราชภัฏนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ก็อยู่ติดกันใกล้ๆกันกับค่ายที่โรงเรียนนายสิบอยู่นี่แหละค่ะ ก็แวะเข้าไปถ่ายภาพพอเห็นแต่ในภาพข่าวในทีวีไม่เคยเห็นของจริงนะคะ ก็เลยแวะไปดูนิดนึง ก็ได้เก็บภาพมาถ่าย กว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็เสียดายที่ว่าช่วงนี้อากาศบ้านเราร้อนร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็เลยทำให้อะไรนะคะ แม้กระทั่งทะเลก็หลัวๆหรือบรรยากาศตรงนี้ก็ทำให้ไม่ได้เย็นแบบมีความสุขเหมือนอย่างที่เราเคยไปสถานที่กว้างๆ มีภูเขา มีพระอาทิตย์จะตกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้เย็นสบายนะคะ แต่นี่ถือว่าก็ดีค่ะ ก็อากาศเริ่มเย็นเราก็จะเริ่มเดินทางกลับกันแล้วค่ะสำหรับข้อ 4 คือวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็คืออนาคต เราทุกคนไม่มีใครรู้หรอกว่า พรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือเปล่า คืนนี้หลับแล้วจะได้ตื่นขึ้นอีกหรือเปล่า เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด จงอยู่กับปัจจุบันขณะ ก่อนหลับนอนคืนนี้ จงรู้ลมหายใจเข้าออก ปลดปล่อยความคิดอกุศลออกไป จงรู้ลมหายใจเข้าออกจนหลับ หากได้ตื่นขึ้นมาอีก ก็จงทำดีคิดดีนะคะ ป้าขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนป้าและครอบครัว ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ